นี่ที่วังเวียงอันนี้เรียกว่าถนนโรตีนะครับ มีโรตีหลายร้านเลย1 2 3 4 5 6 6ร้านเรียงกัน นะครับอร่อยอร่อยกันทั้งนั้นเลย นะครับใครมาวังเวียงก็ต้องมา ที่ถนนโรตีตรงนี้นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นร้านขายอาหารทั่วไป นะครับก็จะเป็นร้านขายอาหาร ฝั่งนี้ก็มีโรตีเหมือนกัน อ๋อนี่ก็ เป็นแผงเลยเป็นแผงเยอะเลยนะครับ ถนนโรตี อยู่หน้าวัด อะไรนะ วัดอะไร ชื่อวัดอะไรครับเนี่ย
วัดกลางสุวรรณาราม
วัดกลางสุวรรณารามอ๋อ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดกลางสุวรรณารามนะครับวังเวียง นะครับถนนโรตี อ๋อแสดงว่าถนนสายนี้คือขายโรตี อ๋อเขาเรียกว่าถนนโรตี
เขาขายโรตีกันเยอะค่ะ
อ๋อ นอกจากโรตีขายอะไรบ้าง
ก็มีขายข้าวเปียกขายอะไรต่างๆนานาร้านนั้นค่ะร้านข้าวเปียก
โอ้มี ก็ ทั่วไปเนาะ
ค่ะเขาเปิดตอนเฉพาะตอนกลางคืนเวลาคนเขาไปแดนไปดื่มมาเขาก็มาแวะทานค่ะ
อ๋อ เปิดดึกไหมถนนเนี่ย
ดึกค่ะดึกค่ะที่นี่เขาเปิดกันผับบาร์ก็สักตี
อ๋อ
2ตี 3
อ๋อครับ
นักท่องเที่ยวเยอะไง
แล้วพาป้าอยู่แถวไหน
ถามพี่น้อยเขานิดนึงนะคะ ว่าอยู่เส้นทางตรงไหน
อืม
เพราะว่าขอบเขตผับบาร์นี่รัศมีจะไม่ถนัด
อ๋อ
อร่อยที่สุด
อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
30,000
30,000 อ๋อ
จ้า
60 บาทโอ้ได้เยอะเลยเนาะ60 บาทเนาะ
เยอะเยอะโอ้
เออ
กิน
กินไม่หมดเลยนะเนี่ย
ไม่หมดครับ
โรตีแซนด์วิช
ไปนะ
ครับผม ถนนโรตี โรตีทั้งนั้นเลย
มาไม่ได้นะ ของมัน นะคะแต่เขาก็จะรักหลาน
ครับ ซื้อแล้วครับเมื่อกี้นี่ซื้อแล้ว
ดูแลหลานให้ เพราะว่าตอนที่รัศมีไม่มีลูกรัศมีจะไปดูแลลูกเขาให้
อ่า
แต่หลังจากรัศมีมีลูกแล้วเขาก็จะมาเบิ่งแยงลูกให้รัศมีเนี่ยเปลี่ยนกันเพราะลูกกับเจ้าใหญ่แล้ว
มาถึงแล้วต้องลองนะคะ
ร้าน นี้ สั่งได้เลย
เข้าใจนะคะ แซ่บเหมือนคนถามค่ะ
มาแล้วโอ้ ได้อะไรบ้าง
ถ้าผู้ชาย
นี่น้ำอะไรเนี่ย
โลค่ะ
น้ำไมโล
ไมโลบ้านเรา
อันนี้น้ำอะไรเนี่ย ไมโลเหมือนกันอ๋อ
กับอะไรนะ
อ๋อ
พี่โชเฟอร์เขาจัดให้
เหมือนกัน
แบบไปเที่ยวที่ผู้ชายเขาจะมีจิบเบียร์ใช่ไหมคะจิบเบียร์
อันนี้ โรตี
ฟังเพลงริมน้ำอะไรเขาจะมี แต่สำหรับคนที่ชอบเที่ยวนะคะคนที่ไม่ชอบเพิ่มน้ำหนักนะคะ